ฉางที่จังหวัดระยอง
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมา
และชาวบ้านเนี่ยบอกว่าโอ้โห
เอาลวดนี่ออก
ชนแล้วหนีแล้วนะ
เพราะผมจะพันเชือกนะจะไปหาซื้อเชือกแดงก่อน
เนี่ยไว้มาขู่ชาวบ้านสักพักหนึ่งเอาปืนไปทิ้ง
เชือกแดงมันสวยดีต้องไป
เนี่ยก็ตามกำลัง
ตามร้านเครื่องเขียนไม่รู้ว่าจะมีเปล่าจะซื้อเชือก
และควบคุมตัวผู้ชาย
เอามาถักมา
คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นอารมณ์ร้อง
อันนี้เดิมผมก็เป็นคนถักเอง
อารมณ์ตาเนี่ย
แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยอะดูไปดูมาแล้วมัน
ทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เละเทะไงก็เลย
สักอย่างเลยนะฮะ
เอาออกดีกว่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบถามผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายน้องก็อายุ
งาน handmade
น้องเนี่ยเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ถูกรถชนเนี่ยนะครับน้องบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านพอถึงสี่แยกไฟแดงบูรพาพัฒน์ก็ถูกนาย
อ๋อมันตึงอะตอนมันก็เลยแกะยาก
ผมก็ขี่ตามมาตลอดนะฮะก็ถูกนายอาร์ตเนี่ยเบียดเกือบตกข้างทางแล้วยังไล่ชนเด็กเพราะดีที่เด็กไม่เป็นอะไรอันนี้น้องทนายเทพเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับพอเลี้ยวมาเข้าซอยตรงข้างวัดบ้านฉางมีคนขับรถเก๋งตามมาช่วยแต่บอกว่าอย่าเข้าไปเพราะมีคนก่อเหตุเนี่ยมีปืนทีนี้ก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจนะครับ
ไอ้ยะโอ้ เศษมันร่วงลงพื้นเต็มเลย เวลาเดินเราจะเหยียบอีก
เขาขับรถอะไรอ่ะ
เขี้ยวใหญ่นะเขี้ยวเนี้ย เขี้ยวอ้วนใหญ่
เนี่ยเขามีปืนจริงหรือเปล่าเพราะชาวบ้านผู้หญิงคนนึงก็เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นเขาเอะอะโวยวายว่าถืออะไรบางอย่างแล้วสักพักเขาเดินไปที่ป่าแล้วก็
แกะก่อน เขี้ยวเนี้ย
ไปตรงป่านั่นแหละฮะ
ตัน
ตำรวจก็
อ้วนใหญ่
นายอาร์ตไปก่อนแล้วก็
แต่อาจจะไม่สวยเหมือนเขี้ยวยาวๆงงๆแต่ก็ได้ตัน
ไม่พบสิ่งผิด ยาเสพติดนะส่วนอาวุธปืนเนี่ยก็ต้องเข้าป่าไปดูซิ
มหาอุดจุดลูกปืน
เขาเอาอาวุธปืนไปทิ้ง
ก็ขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติด้วย
ไปดูจังหวะหนึ่งบอกแล้ว
ว่าถือศีลทำดี
ตั้งแต่ร้องไห้ตั้งแต่
ไม่
จนกระทั่งขึ้น
ละลานใคร
ของสาย
ไม่หาเรื่องใคร
ตำรวจเพื่อจะไปโรงพัก นายอาร์ต
ใครอยากดูคลิปที่ลองเขี้ยวหมู ทักหาผมได้ครับ
สะเดาะกุญแจ
ผมมีคลิปครับ มีคลิป มีทั้งที่ว่าเอา ลองปืน ทั้งลองมีดซามูไร มีหลายคลิปอะ ฟาบเข้าไป ได้ปะวะ แสบตา ไอ้ยะ ยังไม่ออกครับเหลืออีกแผง เหลืออีกเส้นหนึ่ง ผมถักเองอะ
คุณผู้ชมสงสัยคาถา
ถักไปตอนแรกมันก็
รู้แก้วตำรวจบอกหยุด
ไม่ค่อยสวยอะ แขวนไปแขวนมาแล้วมัน เทอะทะ
แจที่ล็อกอยู่ตรงมือข้างหลังเนี่ยนะฮะมันไม่สะเดาะออกนะมันก็ล็อกอยู่
โอ้ เล็บดำมากทำรถมาเมื่อวาน
ครับ
อย่าดูเล็บครับ
ไปสอบปากคำกันต่อนะตำรวจโทรแจ้งแฟนสาวของนายอาร์ตคุมตัวไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ที่โรงพักรอให้สางเมาแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่างๆด้วยนะครับ
เนี่ย เขี้ยวอ้วนเนาะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวก่อนจะให้ไปดูปฏิบัติการนี้
หลุมแค
สืบนครบาลจำได้ไหม่เราเคยรายงานข่าวตำรวจวัวทีมไปจับ2แก๊งหัวหน้าคอลเซ็นเตอร์คาหมู่บ้านหรูที่บอกว่าเช่าบ้านเดือนละ 100,000
ตรงนี้ครับ เนี่ย หลุมลึกเข้าไป
โอ้อันนั้นน่ะ2บอสนะคะแล้วยึดทรัพย์มา10
ประมาณ1 เซน
กว่าล้านล่าสุดปฏิบัติการนี้ค่ะ
ผมว่าหมูตัวนี้ใหญ่นะ
แบบรถเมล์ทั้งคันแล้วเขาใช้คำว่าปฏิบัติการ
เขี้ยวเขาแบน
The Last Boss
คุณผู้ชมจำได้ไหมทีมของสารวัตรแจ๊ะเนี่ยปลอมเป็นทุกอย่าง
หมูตัน
ทุกอย่าง
คราวนี้
เขี้ยวหมูตันฟันเสือกวง
ไปดูกันหน่อย
ถ้าเขี้ยวหมูตันจะดีถ้าฟันเสือเขี้ยวเสือต้องกวงจะ โป่งฟ้าเป็นเครื่องรางทนสิทธิ์ มีฤทธิ์อยู่ในตัวครับ อัญมณีแห่งพงไพร แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความเชื่อครับ อาจจะจริงก็ได้อาจจะไม่จริงก็ได้ เนี่ยตรงนี้นะ มีงอก มีนี่ เขี้ยวบนนะอันนี้น่าจะเป็นเขี้ยวบน ขวาหรือซ้ายนะ น่าจะเป็นเขี้ยวบนขวานะ เนี่ย ลืมดูเลยว่าชัดหรือเปล่า
นะคะคนที่นำปฏิบัติการนี้คือ
เล็บผมทำรถมา
แจ๊นะคะ ไม้อะไร
เล็บอย่างดำอ่ะ
ค่ะ
ทุบกระจกนะฮะ
ทุบกระจกเลยคุณผู้ชมคงงงว่าแล้วทำไมไม่เคาะเรียกเขาดีๆคุณผู้ชมจะไปเคาะได้ยังไงเขาไม่อยู่แล้วไงคะก็เลยต้องตีจนกระจกแตกแล้วบุกเข้าไปด้านในเพื่อไปตรวจสอบ
ครับ และที่ต้องมารถเมล์เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คะ
คือถ้าจะมารถหวอรถตำรวจโอ้ยเขารู้หมด
คุณบุ๊คคุณผู้ชมลองดูเจ้าหน้าที่เท่าไหร่อะคะแล้วคุณนึกภาพว่าถ้าต้องใช้เป็นรถเก๋งอย่างเงี้ยแล้วคุณต้องมากี่คันแล้วมันอยู่ย่านใจกลางเมืองอย่างห้วยขวางกรุงเทพ
แสงเข้า
คือรถเมล์มาเป็นทีมเลยลงด้วยกันทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เลยแล้วก็บุกเข้ามาในนี้
ตัน
ใช่มาคันเดียว
เลยนะครับ
รับประกันว่าตันครับ
เลยคันเดียวแล้วก็มากันได้เยอะขนาดนี้ตำรวจชุด PCT นะคะเป็นศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศกับสืบนครบาลเขาร่วมมือกันนำโดยรองจ๋อค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและก็สารวัตร
เดี๋ยวจะลองใหม่
มากันแบบนี้บุกฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขาใช้คำว่าปฏิบัติการ
ลองเดี๋ยวจะทำคลิปล
The Last Boss นะคะตรงย่านห้วยขวางค่ะเข้าไปถึงคุณคือไม่ได้เจอใครนะจ๊ะนะแต่ว่ายึด
องยิงใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่1ครับผม
หัวค่ะมันมีตึกแบบ
ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ด้วยนะเดี๋ยวรอดู ว่าพอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลังดู
ขอบคุณครับ